ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้ว Redmi สิบ เผยภาพพร้อมสเปค คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาครับ ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Redmi เก้า Series ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นในราคาที่เข้าถึงง่าย ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่า Xiaomi ก็เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Redmi สิบ Series ออกมาเร็วๆนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากทาง TENAA เรียบร้อยแล้วครับ จึงได้เผยภาพเครื่องและสเปคออกมาแล้วครับ โดยมี Xiaomi หมายเลขรุ่น เอ็ม สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ หนึ่ง เก้า เอส ซี ซึ่งคาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi สิบ ที่ผ่านการรับรองจาก TENAA แล้วนั่นเองครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองเก้า คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองสี่ คูณ เก้าจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม หน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกสอง มีแรมให้เลือก สี่ กิก หก กิก และ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ครับ รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี อยู่ในโมดูลสี่เหลี่ยมผืนผ้า มุมซ้ายด้านบน โดยกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่สามความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์สเปคที่เหลือและกำหนดวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi สิบ ยังไม่มีข้อมูลเผยออกมาในตอนนี้นะครับ แต่ผ่านการรับรองจากทาง TENAA แล้ว จึงคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ